สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหมากฮอสนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วครับ ระหว่างพจน์กับเซียนเฒ่านะครับ วันนี้พจน์หมากหงายเซียนเฒ่าหมากคว่ำนะครับ วันนี้จะเจาะยางเซียนเฒ่า ได้อีกหรือเปล่านะครับ มาดูกันนะครับ ไปนะครับ ยกซ้ายขึ้นไป นะครับ ไปครับยึดสายกลางขึ้นไป เซียนเฒ่าต่อตัดหน้าไว้ทันที กินเข้ามานะครับ ไปครับ ขยับขึ้นไป เพื่อได้ต่อ2นะครับ เซียนเฒ่าอุดไว้นะครับผม เซียนเฒ่าอุดไว้แล้วไปครับขึ้นขวาไปครับ เซียนเฒ่าเข้ามานะครับ ไปครับขึ้นไป ขึ้นมาเช่นนี้แล้ว รูปแบบที่ดีต่อก่อน ต่อไว้ก่อนครับท่าน เซียนเฒ่าไปด้านไหนครับอ้าวมาด้านนี้ก็ มองเห็นแล้วครับผม ไปนะครับเส้นหนึ่งกินหนึ่ง แล้วก็ล่มสองเลยครับผม เรียกว่า เล่นเอาที่เผลอเลยทีเดียว นะครับ ไปยึดเส้นกลาง ทางสะดวกเส้นกลางทางสะดวกครับ ลงมาล่างก่อน ลงมาล่างก่อนแล้วก็ จะต่อออกครับ น่าจะต่อออกสักตัวนะครับผม กันดักอยู่ แน่นอนครับผม ฮอตดัก2ตัวอยู่ ส่วนตัวนี้มาก็ดักล่างพอดีครับผม มันจะไม่มีปัญหาอะไรมากมาย ไปครับขึ้นเบี้ยไปอีกที แล้วซิว่าเซียน เฒ่ามานี่เข้าล็อกเราเลยครับผม เอายึดสายกลางนะครับผมเส้นทางสายกลางทางสะดวกครับ ให้เดินไปเดินมา สายกลางอีกแล้วครับท่าน เซียนเฒ่าขึ้นมาเดินให้จบกระดานไปครับ ตัวท้ายขึ้นมาอีกครับ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณที่มารับชมนะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆ ระหว่างพจน์กับเซียนเฒ่านะครับ เอามาให้ลง เอาลงมาให้ดู <laughs> พูดถูกพูดผิดอ่ะ ว่ากันไปยึดสายกลางแล้ว เซียนเฒ่าให้กินกินหนึ่งตัวนะครับ พบปะกันเป็นประจำนะครับ พจน์กับเซียนเฒ่า เป็นอย่างนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ